ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูชมนะครับ ดูชมไก่ นะครับผมที่ซุ้มฟาร์มศ.ศิริพรชัยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เวลาก็7 โมงเช้านะครับ นี่ก็ให้อาหารไก่นะครับ โอ้เด็กอีกชุดหนึ่ง นะครับ ไก่กำลังสวยนะครับ ชุดนั้นจะออกสีสานะครับ ไก่ก็ เหลืออยู่10 ตัวนะครับคอกนี้นะครับเป็นตัวผู้8 ตัวนะครับ พ่อเป็นเจ้านกหวีดนะครับนกหวีดนะครับ แม่เป็น B2 นะครับ อายุก็4 เดือนนะครับ ชุดนั้นนะครับ ไก่ก็สวยสมบูรณ์ทุกตัวนะครับโครงสร้างดีมากเลยนะครับ นี่ครับ พันแสงนะครับแม่ขาวนาคานะครับ ปล่อยคุ้มฝูงนะครับไก่อายุ จะเข้า6 เดือนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ความหวังอีกตัวนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับตัวนี้นะครับ คอกพี่ก็ ดีนะครับผม เพื่อนๆดูนะครับ ไก่รุ่นชุดนี้ก็จะเป็นไก่ ของอาจารย์ขุนเทพลีลานะครับเป็นชุดแรกนะครับเหลือไก่ตัวผู้อยู่8 ตัวนะครับอาจารย์ยังไม่จับนะครับ อีกเดือนครึ่งอาจารย์ก็จับแล้วนะครับชุดนี้นะครับ ไก่สวยสมบูรณ์ทุกตัวนะครับโครงสร้างดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับฝนตกนะครับ หน้าตาฉลาดมากเลยนะครับนี่ ตัวนี้ตอนเด็กๆนะครับทรงดีมากตัวนี้นะครับทรงสวยกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเดือยหักนะครับ เดือยหักนะครับเป็นพี่ของเจ้าพันแสงนะครับ เป็นไก่ ใช้ชนในสนาม จริงนะครับ เดือยหักก็ เก่งนะครับเดือยหักนี่ดีมากนะครับ เจ้าเดือยหักนี่จะมีความไวนะครับเป็นไก่หัวไวหัวดิ้นกว่าพันแสงนะครับแต่ว่าแข้งนี้ไม่หนีกันนะครับ เป็นไก่แข้งดีมากๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พันแสงนะครับพันแสงแม่เทาบิ๊กกัปนะครับนี่คู่นี้นะครับนี่ กำลังสวยนะครับนี่ สวยสมบูรณ์โครงสร้างดีนะครับ เห็นเตะแล้วนะครับนี่ตัวกดนี่เห็นเตะแล้วนะครับ เดินใส่อย่างเดียวเลยตัวนี้นะครับ ดึงได้ในแข้งดีมากเลยนะครับ กุ๊ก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  นี่เจ้าเยียเล็กนะครับเจ้าเยียน้อยอันนี้เจ้าเยียหำน้อยนะครับ นี่สวยแล้วครับเริ่มกำลังสวยนะครับ นะครับลูกเดือยหักนะครับ เดือยหักนะครับแม่เป็นสายโกเซมนะครับตัวนี้นะครับ กำลังสวยนะครับ นี่ตัวเมียคู่เกิดนะครับ แล้วก็จะมีไก่ชุดเล็กนะครับเป็นชุดที่2นะครับที่ได้นำมา เลี้ยงนะครับอาจารย์นำมาปล่อยนะครับ ตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับนี่ กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก นะครับ พวกนี้ก็ ออกมาจากคอกแล้วนะครับออกมาจากเล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเขามาได้ กิน เศษใบไม้ ได้ออกมาตากแดดก็จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับที่ปล่อยไก่นะครับ โซนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับเอาไว้ให้ไก่นอนเล่นนะครับ ทีแรกว่าจะเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาดทำความสะอาดให้ สะอาดหูสะอาดตานะครับ แต่ที่จริงแล้วไก่เขาจะชอบบรรยากาศประมาณนี้นะครับพวกไก่นะครับเขาจะได้คุ้ยเขี่ยกินเศษไม้เศษใบไม้นะครับแล้วก็มีปลวกด้วยนะครับ มีปลวกมีหนอน อีกชุดหนึ่งนะครับนี่ด้านหลังเล้านอนนะครับ คอกนี้ก็สวยนะครับ ไก่จานคอกนี้นะครับ ออกเป็นสีกดๆทองๆนะครับ นี่ ถ้าอากาศร้อนๆเขาก็มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ ไก่นะครับ เดี๋ยวฝนตกใส่อีกสักพักก็น่าจะ ใบเศษใบไม้ก็จะน่าจะเปื่อยเน่าเปื่อยนะครับ มาดูไก่ก็เขาจะกินนะครับ พวกไก่นะครับ ดูแล้วมันก็จิกกินนะครับ จิกกินเศษใบไม้แห้งจิกกิน เศษกิ่งไม้ใบไม้นะครับ ที่มันผุนะครับ คอกนี้ก็เป็นไก่ เบอร์แข้งดีนะครับผม พ่อพันธุ์ใช้ชนในสนามจริงนะครับนี่ลูกเจ้านกหวีดนะครับ นกหวีดนี่แข้งดีมากเลยนะครับ เป็นไก่ แทงสองแข้งสองตอนะครับ นกหวีดนะครับ แม่ชุดนี้ก็ B2 ก็ ให้ลูกดีนะครับผม กำลังสวยนะครับเดี๋ยวเขาก็โตแป๊บเดียวนะครับ ไก่ เดี๋ยวจะออกเป็นไก่สีสานะครับพวกนี้เหล่านี้ สีสา สีเยียขาวๆนะครับ กรงหญ้าก็ปลูกหญ้าและไก่เล็กมันเข้าไปจิกกินนะครับ เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะครับ แล้วก็หาตาข่าย ตาทีมาใส่นะครับ ไม่ให้ไก่เข้าได้นะครับ เอาพวกเล็กเนี่ยแหละครับมาปล่อยมันเข้าไปได้มันก็เข้าไปจิกกินนะครับ ผักบุ้งก็หมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอปลูกใหม่นะครับ กุ๊ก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  ครับลู่วิ่งนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ เป็นคอนให้ไก่เล็ก ขึ้นมานอนเล่นแล้วนะครับ ไก่มันวิ่งไปวิ่งมามันขึ้นกระโดดขึ้นมานอนเล่นข้างบนนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าออกกำลังในตัวนะครับไก่เล็ก ไก่เล็กไก่เด็กนะครับ วันนี้ไอ้พวกนี้ออกมาเว้ยวันนี้ ปกติเขาจะไม่ค่อยออกมานะครับ เพราะว่ามีอาหารอยู่ด้านหลังนะครับก็ใส่ไว้เป็นกระมังเหมือนกันนะครับ โอ้เมื่อเช้านี้มันตื่นนะครับไม่รู้ตื่นอะไรนะเมื่อเช้านี้ครับ มันก็เลยออกมานะครับ ว่าจะคั่น ว่าให้อยู่ว่าจะคั่น ข้างหลังไว้ไม่ให้เขาออกมานะครับ ไก่หนุ่มนะครับแม่คู่เกิด B2 ก็ ผ่านนะครับเช็คผ่านก็จะมีตัว นี่ครับสาหล่อนะครับสาหล่อก็เป็นลูกคู่เกิด B2 นะครับ สาหล่อนี่ดีนะครับไก่ชุดนี้ดีนะครับไก่ ตัวผู้เยอะแต่ว่า มองดูเตะคัดซ้อมแล้วผ่านเกือบทุกตัวนะครับ ลูก ชุดนี้นะครับ นี่สวยมากสาหล่อนะครับ ตัวนี้พวกนี้เป็นไก่เดือยดีนะครับผม อายุก็เริ่มเลี้ยงนะครับ เข้าคอร์สเลี้ยงแล้วนะครับได้ปั้มนวมได้ตัวละ2ยกแล้วนะครับ ปั้มครั้งละ15นาทีนะครับนี่ลูกพันแสงนะครับขาวนาคานะครับ ตัวนี้ปั้มนวมไปก็ เล็บหักนะครับเดี๋ยวรอให้เล็บเขาหายดีก่อนนะครับตัวนี้นะครับ นี่เขียวรอครับเขียวรอ เขียวหล่อนี่ก็เนื้อเริ่มแน่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างนะครับอยู่บ้านนะครับก็ได้จับไก่ออกมา ลูบหน้าลูบตานะครับ ตากแดดนะวิ่งลู่นะครับ แล้วก็ปั้มนวมนะครับ พวกนี้ก็รอซ้อมนะครับรอซ้อมจริงสัก3ยกก็ ออกไล่แข่งได้แล้วครับ ตัวนี้ก็ลูกพันแสงนะครับ พันแสงแม่นินจานะครับคู่เกิดเก่งนะครับ ไข่ทิ้งแล้วครับชุดนี้ครับเดี๋ยวเก็บไข่นะครับชุดนี้ไม่ได้เอานะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บไข่แล้วรอทำสาวใหม่นะครับ บรรยากาศนะครับซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยนะครับวันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับผม นี่แดดออกแล้วครับ ถ้าแดดออกก็จะ ดีนะครับผม เพราะว่าไก่มันชอบ ไก่นี่เขาจะชอบอาบแดดนะครับ มันจะชอบนอนตากแดดนะครับ ตัวนี้อีกสัก1 เดือนนะครับ ผมเตะให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ผมว่า น่าจะดีนะครับผมตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่ดุนะครับ ตัวนี้นะครับเราเวลาเราจับเวลาแล้วมันจะจิกนะครับ จิกแล้วก็เตะด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอขนคอนะครับขนคอสัก เดือนหนึ่งรอขนคอรออายุหน่อยนะครับ ถ้าไก่ ยังอ่อนเกินนะครับติก็ความเสี่ยงก็เยอะนะครับ เพราะว่า ทั้งกระดูกนะครับ กระดูกแล้วก็แข้งขานะครับ ข้อแข้งข้อขาเขายังไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเตะไปบางตัวโดน ปะทะโดนเตะก็อาจจะข้อเคล็ดขาเคล็ดนะครับผม ก็ประสบการณ์ก็มีหลายๆตัวนะครับ ที่ซ้อมแต่เด็กๆนะครับ ก็เสียไก่เลยก็มีนะครับ เป็นไก่พวก ขาหลุดก็มีสะโพกหลุดก็มีขาเคล็ดก็มีนะครับ ที่จริงไก่ถ้าเรารออายุได้นะครับ ก็จะดีมากนะครับ เตะคัดฝึกซ้อมนะครับ อายุ 7 เดือน ถ้าอยากเตะก็เตะดูแววแต่ว่าไม่ต้องเตะนานนะครับ เตะสัก 5 นาที 10 นาทีก็พอนะครับ เตะไปเรื่อยๆนะครับ พักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เตะครั้งหนึ่งนะครับ เตะครั้งละ 5 นาที 10 นาทีนะครับ เตะไปจนกว่า นู่นแหละครับ อายุเขา 9 เดือน 10 เดือนนู่นแหละครับ ทีนี้ก็ เริ่ม เตะเริ่มปั้มเต็มยกนะครับ ไก่มันก็อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยนะครับ ไก่นะครับ คนเลี้ยงดีนะครับ ดูแลไก่เก่งเลี้ยงดีก็ ไก่ก็มีอนาคตนะครับ สายเลือดพันธุกรรมดีนะครับผม เพราะว่าไก่ทุกวันนี้เก่งทุกที่นะครับ ก็จะวัดกันอยู่ที่ สนามนะครับ ไก่เด็กอาจารย์ชุดนี้จะออกงอนแจ้นะครับ นี่ชุดนี้ออกงอนแจ้เยอะนี่ ออกงอนแจ้ ออกงอนแจ้แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นออกเยียๆด้วยนะครับ ไม่รู้ลูกตัวไหน วันนี้ก็ว่าจะ นวมไก่อยู่นะครับจะนวมไอ้ สาหล่อกับเขียวหล่อไว้นะครับ เดี๋ยวนวมไว้ นวมอีก ครั้งหนึ่งก็ พักอีกประมาณอาทิตย์ก็จะเตะแล้วครับทีนี้ครับ เตะจริงแล้ว เพราะว่าการนวมการฝึกซ้อมนะครับเรานวมเราดูจากสภาพไก่นะครับดูจากสภาพไก่ใหม่นะครับ ครั้งแรกก็อาจจะนวมสัก10 นาทีนะครับ เอาพอไหวนะครับเราดูสภาพไก่นะครับ ครั้งที่2ก็สัก15 นาทีนะครับ ครั้งที่3ก็นวมสัก ถ้านวมได้เต็มยกได้ก็เราก็ดูสภาพไก่ถ้าเต็มยกได้ก็ใส่เต็มยกนะครับทีนี้ครับ แล้วก็พักนะครับพักวิ่งลู่วิ่งซุมนะครับ เช็ดน้ำกาดแดดนะครับ พวกกล้ามเนื้อร่างกายเขาก็จะฟิตแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ ซ้อมจริงครับทีนี้ครับซ้อมจริงได้นะครับ การออกกำลังกายก็ทำได้หลายอย่างนะครับปั้มนวมตีเป้านะครับ ถ้าเรามีเวลาไม่เยอะก็ เน้น ปั้มนวมกับเตะเป้าแล้วครับ บางคอร์สก็มีว่ายน้ำด้วยนะครับ ไก่หนุ่มขึ้นใหม่ก็ บางซุ้มฟาร์มก็จับว่ายน้ำนะครับ นี่ผมก็ว่าจะลองดูอยู่นะครับว่าจะซื้อ ถังน้ำหรือท่อ น้ำนะครับมาไว้ทดลองนะครับทดลอง บรรยากาศนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซุ้มฟาร์มศ.ศิริพรชัยนะครับผม แล้วก็จะมีโซนข้างบ้านนะครับข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูหน่อยนะครับ นี่ฝนตกก็จะแฉะหน่อย โซนนี้ก็จะเป็นบ่อแหนแดงนะครับ บ่อแหนแดงว่าจะ เอากบมาปล่อยอยู่นะครับ เอากบมาปล่อยไว้ เลี้ยงไว้ดูเล่นสัก 10-20 ตัวนะครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับ ไก่กินดีนะครับหญ้าหวานตัวนี้นะครับไก่ชอบกินนะครับ ตัวนี้เป็นเล้านอนนะครับใช้ ผ้าสแลมนะครับ คลุมด้านข้างไว้เพื่อกันฝนสาดนะครับ เล้านอนตัวนี้ก็ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ที่ ผมตั้งใจทำไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตะวันฉายแม่แจ้เทพลีลานะครับออกงอนแจ้นะครับ ตัวนี้เดือยหักแม่เทาบิ๊กกัปนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ส่งข่าวมานะครับผมก็ ลูกเจ้าพันแสงนะครับก็ ถือว่าดีนะครับเตะคัดซ้อมนะครับ ไล่แข็งนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับ พันแสงก็เป็นน้องเจ้าเดือยหักนะครับแต่ว่าต่างพ่อนะครับ แต่ก็เก่งเหมือนกันนะครับ ลูกพันแสงผ่านแล้วเดี๋ยวชุดนี้นะครับรอเพื่อนๆสมาชิกนะครับรอเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามชุดลูกเจ้าเดือยหักด้วยนะครับ เดือยหักก็เป็นไก่พม่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ แข้งปลดอาวุธนะครับ เป็นไก่หัวดิ้นนะครับ หัวดิ้น เป็นไก่เตะเป็นจังหวะนะครับ เดือยหักนะครับ ชนสไตล์ง่ายๆนะครับหน้าหงอนหน้าคางนะครับ ตัวนี้ตะวันฉายแม่เป็นเสือใหญ่นะครับ ตัวนี้ตะวันฉายแม่เพชรดำนะครับ ที่ผมทำไว้นี่ก็ ลูกไก่นะครับที่เพาะพัฒนาทำไว้นะครับก็ คอกพี่นะครับมีผลงานทุกชุดเลยนะครับที่ผมตั้งใจทำเพราะว่าไม่ได้ทำเยอะนะครับผมทำนี่ก็คัดแม่ไก่อยู่นะครับคัดอีกอยู่นะครับว่า ตัวไหน ให้ลูกประมาณไหนดีขนาดไหนนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ทิ้งนะครับ นี่ลูกเดือยหักลูกเดือยหักจะสวยนะครับ พวกเดือยหักพวกพันแสงนะครับลูกสีจะสวยนะครับสีประมาณนี้นะครับ นี่ตะวันฉาย ตะวันฉายแม่ชายน้อยนะครับ หน้าคมกริบเลยตัวนี้นะครับ ตะวันฉายนี่จะเด่นไปทางชนเชิงนะครับ เป็นไก่สไตล์หน้าหงอนนะครับหน้าหงอนกดหัวต่ำแข้งลึกนะครับ แต่ว่าแข้งหน้าไม่ค่อยเยอะนะครับ ตะวันฉายนะครับ เป็นไก่ชนเชิงเก่งนะครับ แต่ก็การพัฒนาเราก็เสริมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจะทำให้เขาชนพม่าด้วยเราก็ต้องเสริมแข้งหน้าใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ชายน้อยนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ ไก่เด็กชุดนี้นะครับ ตัวผู้7ตัวนะครับ นี่ผมคัดไว้แล้วก็ไปปล่อยไว้บ้านลุงอีก4ตัวนะครับ พวกนั้นจะออกสีเทาด้วยนะครับโอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ซุ้มฟาร์มศ.ศิริพรชัยนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆอยากสอบถามนะครับ เรื่องไก่ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม